ทำ
พวกหอน
ไข่ทรงเครื่อง ไข่ปิ้งทรงเครื่อง
แล้วจะก็ชิมมันลาว
อืม
มันฮ้อนแล้วก็ชิม
อืม ต้องเอาอันนี้มาเตาะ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 แล้วก็เจาะออก ปลายมีดเตาะเตาะเตาะเป็นหูน้อยๆแล้วก็เจาะออก เอาแต่ไข่จั่งซี้อืม แล้วก็เปลือกกันไว้มันเออเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปมัน ใส่พริกไทยลงไปอืมใส่ไปหลายเติบเลยพี่น้อง
เออใส่หลายแล้วมันจึงหอมเนาะถ้าบ่ใส่หลายมันก็บ่หอม
ใส่พริกไทยลงไป
มันก็มันหอมไทยเลยมันแซ่บเรื่องไข่นี่
อืม
อืมมันบ่หอมแล้วมันคาว
อืม ไปเกือบเบิดขวดเลย
บ่
ประมาณครึ่งขวด แล้วแต่ไข่
อืมแล้วแต่ไข่ อันนี้รสดีอัน
ใส่รสดีลงไป อืม เอาแค่พอนัวสองสามช้อนแล้วแต่มัก
อ่าแล้วแต่มักอันนี้หั่นซีอิ๊วขาวได้นี่
อืม ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป
ซีอิ๊วขาวเออบ่ใส่หลายสองบ่วงพอมันสิเค็ม
ประมาณ สองบ่วงหรือสองช้อน
อืมสองช้อนนี่
ใส่ผงนัว หรือว่าผงชูรสลงไป
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม สามสี่ช้อน เพราะว่าไข่หลายไข่ประมาณ
ไข่ประมาณ
สามแผง
สามแผงจะตีแล้วแหละไป
ก็ตีคนให้เข้ากัน
อืม
คนให้เข้ากัน อืม คนให้เข้ากันแล้ว อืม แต่ว่าเฮ็ดประจำนะ เลยรู้สูตรว่ากะระยะเท่าใดเท่าใดแบบตำบักหุ่งนี่ละ
เออ อืม
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็อาจทีแรกก็สิเค็มสิจาง
เออ
แต่นี่เฮ็ดทำประจำ เฮ็ดประจำซุมื้อ คนให้เข้ากัน ตีให้ละเอียดแล้วบัดนี้
แต่ว่ากระมังนี่เอาสูงเอาใหญ่กว่านี้อันนี้มันกระมังยายนี่มันน้อยโพดนี่เดี๋ยวสิเปลี่ยนกระมังนี่
กะละมังน้อยโพดว่าซั่น
อืม
ตีให้ละเอียด
มันอืม
อืม อืม
มันตีข้าวเดียวสิเอาได้บ่แม่นได้มันทันได้แตกได้นี่
อืม ต้องตีให้จนแตก
อืม
ตีคราวเดียวบ่ได้มันสิบ่เข้ากันพี่น้อง มันสิเป็นขาวเป็น
มันมันบ่เข้าแล้วของมันก็บ่แตกแล้วมันก็เป็นยันอยู่เด้มันก็นี่จังได๋บ่แตกแล้วมันก็เป็นใสๆแล้วบัดนี้
อืม เอ่อ เครื่องเครื่องปรุงก็สิเป็นก้อน
อืม
ไข่ก็สิเป็นใสๆบ่เป็นเหลืองๆตีให้จนละเอียดพู้นไข่ขาวไข่เหลืองเข้ากันอย่างดีพู้น
มันทันได้แตะ
อืม
ว่ามันยังเป็นเยอะอยู่นี่ที่ว่ามันบ่ได้นั่น
เครื่องปรุงเอ่อ บ่ได้ยังเป็นเหนียวๆอยู่บ่ได้
อืม
ตีจนว่าเป็น
แล้วถ้าเบิ่งละ
บ่ติดพู้นล่ะ
อืม แม่
จนบ่เหนียวแล้วนี่ มันจะไม่เหนียวถ้าคนแตกแล้วมันจะไม่เหนียว
อืมให้มันบ่เหนียวให้มัน
อืม
ชิมกันเด้อ
อืมชิมดู
อ่าพอดีเลย
อ่าพอดีแล้ว กรอกบ่บัดนี้
อืมนั่นแหละสิต้องบัดนี้
อืม ปั่นแล้วมันก็มันกรองอีกจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อมีเศษเปลือกไข่มันตกลง อยู่ในหั้นเออ
เบิ่งเด้อ สุดท้ายมันเปลือกไข่มันนี่
เออมีเปลือกไข่มีเศษเปลือกไข่นั่นล่ะ บ่มีอย่างอื่นหรอกตองไว้ เวลาคนกินจั่งบ่เสียอารมณ์เพิ่นว่า เออตองกับเปลือกไข่ซุมมัน เล็ดลอดลงไปตอนเตาะๆนั่นล่ะ อาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆก็เลยต้องกรองสักหน่อย ครับ กรองจนเบิดพู้นล่ะนี่
เออต้องหมดแล้วแหละ
เออจั่งมากรอกใส่หน่วยไข่บัดนี้มากรอกใส่หน่วยไข่นี่บัดนี้ มากรอกใส่หน่วยไข่ ไปนึ่งแล้วมาเสียบไม้บัดนี้ เอาไปนึ่งครับ เอาไปนึ่ง